สวัสดีค่ะเช้านี้สาคร พามาอัปเดตต้นไม้ที่ปลูกไว้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นตะเคียนค่ะ น้องสดชื่นมากเลยค่ะ นี่แตกยอดแล้ว แตกยอดแล้วค่ะ รอดทุกต้นอยู่นะ อันนี้เป็นต้นพยุงนะคะ ต้นพยุงก็ รอดค่ะ สวยงาม ต้นแดงค่ะ อันนี้ต้นแดง สวยมากเลย สวยมากเลย อันนี้เป็น ไม้หอมค่ะ ไม้หอมไม่แน่ใจว่าเป็นไม้แบบไหน เพราะว่าพี่สาวให้มา นี่ค่ะ เป็นไม้หอม เราจะปลูกสลับกันนะคะ สี่ สี่ชนิด นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตะเคียนอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นรอบที่สอง พยุงแดงแล้วก็ไม้หอมสลับกันไปนะคะ ต้นไม้เรางอกแล้วค่ะ เอ้ย ต้นไม้เรารอดแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นแตงโมที่ปลูกไว้ ระหว่าง ต้นไม้ป่านะคะ ก็เริ่มงอกแล้วเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นคันนานะคะ คันนาทองคำดิ ปลูกไม้ป่าแล้วก็แตงโมจ้า คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ